คนคะตอนนี้เราจะเอา
ไม่เอาลงไม่เล่นไม่เล่น
เราจะมาทดลองเอาเอาลูกโป่งกับเปิดส้มนะมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงอุ้ยแม่เป่าลูกโป่งก่อน
แบมไม่เล่นหรอกโอ้โนตั้งรอแบมไม่ตก
เอาเปิดส้มนะคะมาใส่ลูกโป่งแล้วมันจะแตกหรือเปล่า
แบมกินเลยไหม
หรือว่าคือมันรั่วหรือว่ามันจะแตก
แบมโอ้ แบมกินเลยไหมลูกไม่เล่น ไม่เล่นเดี๋ยวแตกเส้นอีก
คนจะกลายเป็น
กินเลยไหมนี่
อ๋อแม่แม่แม่มันจะแตกกับที่แม่เป่านี่แหละ
เดี๋ยวนะผูกก่อน อ่ะ หลังจากที่เราเป่าเสร็จแล้วเราก็จะลองบีบผิวเปลือกส้มนะว่ามันจะแตกจริงไหมนะคะ
ค่ะ
แบมเธอหลีกก่อนไหมอ่ะอ้าวยังไม่กล้าบีบอ่ะ
เรือไป
แต่จริงค่ะ